แค่เครื่องปรุงเจ้าที
เดี๋ยวเราจะ
มีเครื่องปรุง
นี่เขามากางเต็นท์กันอยู่วัยรุ่นก็เต็มอยู่ มาเดือน่าจะกินกับส้มตำได้นะนี่ เดือใหญ่มากเลยนี่ อู้
เอากองข้าวลง
เท่าไหร่ ขึ้นไปดู ขึ้นไปดูขึ้นไปดู
เอานอนในรถเลยแหละ พาน้องเข้า รถ
ต้องตาม
ยงนางยัง
ไปครับวันนี้อากาศ ดีๆ เราเตรียมตัวออกเดินทางอีกแล้วครับนี่ทุกคน นี่เตรียมเสบียงพร้อม กับนิยมชมทุ่งนี่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกัน มะม่วงก็ไป หลากหลายข้าว เป้าหมายเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวตามไปด้วยกันแล้วเดินทางหรือยัง รู้ไหมจะไปไหนวันนี้นี่ฮะ ไปไหน เราจะไปเที่ยวไหนกัน เอานอน นอนแล้วหยก ไปไหนรู้ไหมนี่ ไม่รู้ น้ำแข็งโอ้พอแล้วมั้งเท่าไหร่ครับ นี่น้ำแข็งเราพร้อมไป2 คันกับทีมงานช่างว่าครับครับตอนนี้เราก็มาถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบล้อนะครับ
สระบุรีวิหารแดงแล้วครับนี่ซอยก็จะผ่านทุ่งนา บรรยากาศท้องทุ่งนาแล้วครับนี่ ต้นว่า เยอะมาก นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ทั้งซ้ายทั้งขวาครับทุ่งนา ควายจะค่อนข้างเยอะ งัวจะไม่มีเท่าไหร่ ไปเป้าหมายแล้วอีก10 กว่าโลครับทุกคนครับ แก่งลานลักว่าอย่างนั้นสวนสองข้างทางก็เป็นที่ขายต้นไม้ใหญ่ครับไม้ใหญ่ไม้เล็กเยอะมาก ค่อนข้างเยอะ สองข้างทางเลยครับทุกคนครับนี่ โอ้ หุ้มต้นไม้มาขาย พันไม้ใหญ่ไม้ป่าทุกชนิดมีทุกแบบ
มึงก็
เยอะมาก
หลายบ่ไทย
โอ้ นี่ครับนี่ฝั่งนี้ ซ้ายขวา ใช่ทั้งหมดเลยทุกคนครับ นี่ ไม้ใหญ่ โอ้แหล่งขาย ต้นไม้ ไปเรายังไปเรื่อยๆตามตูดกันไปเรื่อยๆตามตูดวิศวะ จัดให้ไปเรื่อยๆวนตามสวนขึ้นเขาผ่านลำธาร ผ่านน้ำตก วันนี้เที่ยวป่าทุกคนครับ เข้าป่า เข้าเขาว้าว อากาศฝนปล่อยๆ เดี๋ยวโยกเดี๋ยว อากาศค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว เอาทีนี้แล้วเข้า สู่ทุ่งหญ้าแล้วครับนี่บรรยากาศโอ
ยืนต้อนนี้น้องกินแล้วมั้ย
บรรยากาศสวยงาม ตีนชายเขาฝั่งนี้จะเป็น ป่าไผ่ ข้างหน้าก็จะเป็นมะม่วงโอ้โหลูกมะม่วงป่ามั้งครับนี่ นี่มะม่วงป่าโอ้ เลี้ยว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 นี่ ภูเขาไผ่ ป่าไผ่ผาอะไรมั่ง
อันนี้แดง
มีแต่เทือกเขาทั้งนั้นเลยทุกคนครับ
ตายแล้วมันเป็นอะไร
บรรยากาศ แต่ถนนก็ดีอยู่ทีเดียวครับ
ป่าล่าสุด
ทำใหม่ๆ นี่ ไปหาหน่อไม้กันดีกว่ามั่งนี่
อุ้ย
โอ้ยกเรามาจากไหนนี่
ทางเป็นยัง
โอ้ว้าว
เฮ้ยระวัง
ว้าว
มีรถนี้
ยกเดี๋ยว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 
มา
ยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกก็จะ ไม่จะป่าไผ่หาหน่อไม้ยกเอ้ย
มันเพื่อนได้เป็นตัวอย่างอยู่เลย
โอ้ บรรยากาศ
มีออกมา ไป รู้ทางแคบมึง แคบ
ว้าวเลาะตีนเขาไปเลยครับทุกคนครับ ไปลุย ไปทุกที่ที่มีถนน ไปต่อไป ไปครับเข้ามาเรื่อยๆครับนี่ ไม่หมอกข้างบนนู่นนะ เมฆ โอ้เมฆบนภูเขา โอ้ว้าว ไฟฟ้าก็มีโซลาร์เซลล์ก็มี จุดหมายเราอยู่ตรงไหน จุดหมายเราอยู่ ตีนเขา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ครับอยู่ซ้ายมือครับ
มีรถเล่นผ่าน
ไหนล่ะ ทำไมจุดหมายถึงแล้วทำไมไม่ถึง โอ้ยมะม่วงเยอะแยะ
เนี่ยขาวๆ
อ้าวน่าจะถึงแล้วมั้งครับนี่ อ๋อนี่ถึงแล้ว
ใส่เขาพูดได้มองไหน
เห็นเบนซ์ผอ. แล้ว เป็นเบนซ์จอดแล้วก็น่าจะใช่ โอ้ย นี่ โอ้ นี่ถึงแล้วครับนี่ มีต้นมะม่วงด้วย โอ้ บรรยากาศใช้ได้นี่เราก็มาถึงสถานที่แล้วครับทุกคนนี่
นอนนี่
สวัสดีครับทุกคนครับนิยมชมทุ่งวันนี้เรามาชมบรรยากาศ
โอ้ยเป็นวันนี้มันก่อน
ตรงรีสอร์ท ของท่านผอ. เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยว่าเป็นยังไงมั่ง ช่างเขากำลังทำงานกันอยู่ นี่รถผอ.ก็มาถึงแล้ว ข้างหลังนู่นหรือมั้ง นี่ทีมงาน โอ้นี่ทีมงานช่างกำลังทำงานขมักเขม้นนิยมชมทุ่งมาอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ โอ้โดนทวัดหลอกแล้วเนี่ยไม่มา โอ้ทีมงานกำลังทำงานโอ้ยต้นอะไรนี่ ดูขออนุญาตดูสถานที่ผอ.หน่อยนะครับ โอ้ต้นอะไรใหญ่เยอะแยะนี่ โอ้ช่างเจสมัครเขม้นเหลือเกินทวัดว่า
โอ้ยพอมาอย่างนี้คือบ่เห็นโทรหาพอเลย
โอ้ นี่เทเลสแล้วก็ ทำเรียบร้อย ปูกระเบื้องเหรอ เอ้ย ไปดูทำงานช่างวุ้นทำงานครับนี่ นี่โอ้ เดี๋ยวไปดูเรียนด้านบนก่อน กำลังจะไปเที่ยวน้ำตกนี่แหละนี่โอ้ นี่ครับกำลังปูกระเบื้องกันทุกคนครับนี่ จากช่างผู้ชำนาญงานนี่โอ้โห นี่ บรรยากาศ เป็นสวน กล้วย มีบ่อน้ำด้วย นี่ โอ้นี่ ที่ของพอตรงนี้เขาบอกประมาณ2 ไร่ครับทุกคนครับนี่ ติดเขา นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้าน นี่จะปูกระเบื้องด้านข้างบนเทเลส นี่ โอ้ ปูกระเบื้องด้วยแน่นอนจริงๆ นี่ ฟ้า
สามวันเลยมันมีราวข้างหลังนี่
นี่บรรยากาศ
มันมีราวบันไดข้างหลังด้วยนะแล้วมันไม่ได้เป็นลูกกรงธรรมดามันทำเป็นรูปทรงไง ไม่ใช่ ว่าไงจ๊ะ
โอ้ ไปดูภายใน
ไปดูช้างไหม
โอ้โห กว้างเลยทีเดียว กี่ห้องกี่ห้องนี่ โอ้โห กระเบื้องสวยงาม ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ทุกคนครับ ช่างเกกำลังขามักขม้น
เดี๋ยวไปถ่ายที่นอนนะ
<laughs> โอ้ยเอาเบียร์มา 2-3 แพ็คใครจะช่วยกินนี่
โอ้ย
ตายแล้วเย้ย
หนักเลยหนัก
เรามารบกวนเขาทำงานกัน เดี๋ยวไปเที่ยวน้ำตกก่อน
ไปเดี๋ยวไปด้วย
ไปด้วยในงานยังไม่เสร็จอ่ะ
อย่างนี้เลยเนี่ย จะไปทำไมอ่ะ
โอ้โห บรรยากาศ บ้าน หลังใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ โอ้ หลังใหญ่ เลยทีเดียว
โน่นนั่งสั่ง
ไม่สั่ง
เปิดดูได้ มันจะมีแผ่นปูนทับอยู่ข้างบนหน่อยนึง
รอยฝนตกก็สิ ดึงน้ำขึ้นมา จากบ่อนี่เหรอ เนี่ย ที่ดูดน้ำขึ้นมา จากบ่อพักตรงนี้ เพื่อมาใช้งาน นี่บรรยากาศครับทุกคนครับ ไปครับทุกคนครับเราก็ยังไปเรื่อยๆโอ้น้ำตกโกกอีดก ว่าอย่างนั้น นี่ต้นอะไรนี่สบายดีชะอม โอ้ยต้นอะไรนี่ ต้นยางนาหรือต้นสัก
อะไร
โอ้โหนั่นเขากางเต็นท์กันเต็มอยู่นะ
เด็กเขากลางเต็นท์เต็มเลย
โอ้
น้องก็มาลงนี่
น้ำวนา ไปตามวิศวะไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย สูงไปเรื่อยๆ กลางหุบเขา วันนี้นิยมชมทุ่งครับทุกคนครับ ขึ้นมาบนเขาเลยครับนี่โอ้ย เขาที่สระแก้ว ติดขึ้นเขาใหญ่นะครับทุกคนครับ ไปต่อไม่ได้แล้วต้องอวยกลับแล้วครับทุกคนครับนี่ทุกคน เราคงไปในโคกนี่แหละนี่ โอ
สวยว่ะต้นนี้อ่ะ
้
สวยสวยสวย แค่ข้างปรุงเจ้าที
เดี๋ยวเราจะ
แค่ข้างปรุง
นี่เขามากางเต็นท์กันอยู่วัยรุ่นก็เต็มอยู่ เรามาดูก่อนว่าเราจะเอาตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่เอาหมาไปคุยกับเขามาไป หมามาตัวนึง
เขากำลังกางเต็นท์กันอยู่
ห้องน้ำเออ
เราไปยังไงมายังไงเราอะ
จุดยืดสันเครื่อง
ห้ามอะไรมั่งตรงนั้นนะ
เอา
ห้ามสุนัขเล่นน้ำ
น้ำไม่มี
มัน เราไม่ได้เล่นน้ำอยู่แล้วไม่เป็นไรมั้งไปถามดูสิเราเอาตรงนี้ไหมนี่ครับทุกคนเรามาถึงเราไปถาม
มีน้ำต้องแข่งกันละ
ก่อนค่าบริการเท่าไหร่โอ้แต่ต้นไม้สุดยอดจริง นี่ แต่ ปัญหาคือ น้ำไม่มีครับทุกคนครับ
มีก็ที่เรียบดู
เอาปูตรงนี้เลยได้ไหมหรือเขาไม่ให้
หน้านั่นเหรอ
ไปถามเจ้าหน้าที่เขาดู ว่ายังไง นี่เขาปิ้งย่างกันแล้วนี่ครับทุกคน บรรยากาศโดยรวม
ข้างรถพอดีรถจอดได้
ไปนี่ครับเราเดินมาดู ถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนว่ามัน เท่าไหร่ยังไง นี่โอ้ ไม่ได้จองเลยครับ
แล้วก็มีถังน้ำ
นี่มาถึงแล้วครับทุกคน นี่หยกก็ผูกล่ามไปอย่างนี้แหละ
แบบว่า
นี่สรุปเราก็เอาตรงนี้เพราะ
เอาน้ำมาเข้า
ไม่รู้จะไปตรงไหนที่ไหนก็ไม่มีน้ำเหมือนกัน มีแต่ต้นมะเดื่อ นี่
ตรงนี้เราไม่ต้องเที่ยวน้ำแล้ว
ลำธารไม่มีน้ำเลย
ธรรมชาตินะ
น้ำตกเขาก็ปิดไม่ขึ้นไป <laughs> นี่ เผื่อน้ำมาเขาจะเอาออกหรือเปล่าหรือกั้นไว้อย่างงี้เผื่อน้ำฤดูน้ำมาเขาจะเอาออกเหรอเนี่ยที่กั้น นี่
ก็เป็นฝายเฉยๆน้ำก็มาล้นนี่เลย
ไม่เอาออกหรอกก็มันล้นไป มีเพื่อน
นี่เราก็
มองลงมาเห็นเพื่อนเต็ม
ตั้งแคมป์ตรงนี้ครับ คืนนี้คงกางเต็นท์ แถวๆนี้แหละนี่
มีคนเยอะค่อย
ไม่รู้จะตรงไหน
น่านอนอะไร
ถ้าไปข้างในก็กลัว หยกไปเสียงดังกับเขาเราก็เลยแยกออกมากลางด้านนอก ถ้าใครจะไปทำเลตรงนู้นก็ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้น ศูนย์บริการก็อยู่ตรงนี้ร้านขายของมีทุกอย่างนี่ ก็ทยอยเข้ามาทุกคนครับนี่ บรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับ นี่ เดี๋ยวตอนนี้เรา หากินข้าวก่อนหิวข้าวมาก นี่มะเดื่อ มะเดื่อน่าจะกินกับส้มตำได้นะนี่ เดื่อใหญ่มากเลยนี่ ไปดูไอติมโบราณกลางป่า มาเลือกเลยกันนะ เนี่ยถามเองที่เท่าไหร่ เท่าไหร่
มันมีอ่ะ อันนี้มาดูด้านนี้ลูกมาดูด้านนี้
ขึ้นไปดู ขึ้นไปดูขึ้นไปดู
ก็จะถ้า อันละ10 บาทก็จะมีพวก
แบบไหน เอา10 บาท
โคล่าพวกละกำส้ม
เอา
ข้าวโพด
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เป็นแบบตัดยาวนะ
เอาแบบไหนน้องสตรอเบอรี่หรือว่า
อันนี้มันเป็นแบบโค้กรสโค้กแต่มันมี
อย่างนั้นก็ได้เอามาสักอันหนึ่ง
แบบนี้เนาะ10 บาทเนาะ
10 บาท
จ้ะ
โอเคไหม
โอเค
โอเคก็โอเค โอ้มาจากสุรินทร์นะครับทุกคนครับนี่โอ้โหวิ่งมาไกลมาก
ครับ เอาไปครับ
โอ้โหมาขายไอติม10 บาท มาจากสุรินทร์
จากสุรินทร์เลย
อำเภออะไรครับ
สำโรงทาบ
สำโรงทาบโอ้สำโรงทาบมันมี โอ้ ปราสาทมันต้องอยู่ศรีขอรภูมิ
เออ
สำโรงทาบก็มีไหมปราสาทเก่าโบราณ
ครับ สำโรงทาบไม่มีมีอยู่ที่สีโข
มีสีขอ
ครับ
ว่าจะไปสักครั้งอยู่
ครับครับ
ผมอยู่ สารคาม
อ๋ออยู่สารคามอาลูกจับใหม่เด้อจับใหม่ข้างล่าง
พยัคฆภูมิ ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วย
จับดีๆลูกโอเคครับ
ขอบคุณด้วย
ปลาใส่ช่วยกันหยดกันเพื่อนฮะ
โอ้เรียนหาหมองน้ำมีน้ำไม่มีเลยน้ำนี่
บ่มีน้ำพี่ส่งนี่
จบเลยโอ้
ต้อง
ไม่มีที่ปูเขาต้องเอาลงอ่ะ
ตัวเองเอาตรงไหนตรงนู้นไหม
ที่เล็กๆนี่ก็ได้ติดรถนี่เผื่อหมามัน นอนไม่ได้ก็มันนอนในรถ
เออตรงนี้ก็ได้นะของพี่น้อยอ่ะ
เล็กๆเอง อันนี้
เราก็ตรงนี้เหรอ
รถ
ขี้หมาไม่เอาขี้หมาออก
มีปะ
ใช่ขี้หมาใบไม้ปิดไว้
ตรงกลางผ้าใบ ตรงนี้เลย เป็นจั่วตรงเนี้ยตรงรถเนี่ย นยมนอนตรงนี้ก็ฝนตกก็ไม่ต้องกลัว
เขานอนในรถเลยแหละ ฟ้าร้องเข้า รถ
ตาม
โอ้ไม่ต้องใส่ละ
นั่งใกล้ๆแม่
โอ้มะม่วงเอามะม่วงมัน
นี่มัน ไอ้เงียบดีเนอะ
มะม่วงมี
มีถุงขยะเหรอ
เหมือนเด็กอะเงียบไม่เห่าเลย
อยู่บ้านเนี่ยเฮา ใครมาผ่านก็เฮา
มาเที่ยวไง มาเที่ยวสบายใจไม่เห่า
อะไรมีเนาะ
เหลียงร่อนทอง ขุดกันขนาดนี้อ้าวน้องอิงโอ้โห จะล้มไหม
นี่มีถ้วยชามด้วยนะ
มี
มาเต็มอยู่ แต่ไม่มีไม่เอาช้อนสั้นมาเอาช้อน
เอาไอ้นี่เลยเอาถ้วยลังกระดาษได้ไม่ต้องทิ้งเอ้ยได้ไม่ต้องล้าง
โอ้นี่เสร็จเรียบร้อยของกินเราก็มีโอ้แก้ว อิงฟ้าจัดให้ข้าวเหนียวเราก็มี
เดี๋ยวไปเอาถ้วยให้ก่อน
ส้มตำเราก็เสร็จแล้วนี่ไก่ย่างเราก็มีแล้วโอ้ นี่ครับทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จเก็บถุง ก็มีมะม่วงนะครับเก็บมาจากบ้านโอ้ บรรยากาศได้ทุกอย่างขาดแต่น้ำ หยกรอไปก่อนนะหยกนะ นี่กินข้าวกันก่อนครับ ทีมงานเราพร้อมฟ้าพร้อมยัง
พร้อมยังคะ
พร้อมลุย
กิน
กินไก่หรือกินอะไร
กินขนมจีน
อ๋อกินนมจีนเหรอโอ้ กินนมจีนว่าอย่างนั้น
แกะขนมจีน
เดี๋ยวหิวข้าวมากวางลงดีๆสิ
แกะขนม
เอาแกนี่ฉีกมือฉีกมา ฉีกสองมือ นั่นเนี่ย แข็งแรง แซ่บเหรอ ปูมีไม้ด้วยโอ้
อันนี้เขาเย็นเนี่ยน่ะไม่เขามา
นี่เขาก็ต้องครับนี่กินข้าวการ เนื้อข้าวปุ้นมาใส่ละ มีเราลมด้วยเหรอ ก็นี่ทาง
กินปีโป้
ใครกินปีโป้ที่ไอติมไม่กินก็ไม่กินไอติมเขามาขายจากสุรินทร์เลยนั่นน่ะ
สักบาท
10 บาท
เออเดี๋ยวว่าซื้อมาแซ่ไว้เนาะลืมว่ะเวลาอุดหนุนเพิ่นเนี่ยเพิ่นไปใส่ดอก คนบ้านเฮา
มันจะละลายอะสิพี่น้อง
น้ำแข็งเราได้
สำโรงทาบมาจากสำโรงทาบ อ้าว ตอนนี้กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ได้เวลากางเต็นท์ครับทุกคนน้องอยู่ไหน โอ้น้องทำอะไรอ่ะ
ไหนน้อง
กลางที่นอนเหรอ
ตายยังอยู่
โอ้ยตายมทำอะไรเนี่ย เอากลาง จักรจันทร์กำลังร้องบรรยากาศครับทุกคนนี่ นี่ โอ้นี่
ก็หนูชอบไปเที่ยวอย่างนี้ไม่ได้ไปพักโรงแรมนะ
นู่น นี่ บรรยากาศ ฮ่าฮ่าอ้าว โอ้กลางเต็นท์เร็ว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  กลางที่อย่าไปเล่นดิ
น้องเดี๋ยวขาดนะ
กลางเต็นท์
เถิบมาทางนี้
เฮ้ยมด
มีมดด้วยเหรอ
ยกงานยัง
หมุนมา ดูเสา ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ไปแล้วไปแล้วลุงฟ้าดึงหยกไว้หน่อยดึงหยกไว้หน่อย
นั่นแหละนายมตรงนี้
เชือกโยกมาจับเชือกโยกมานู่น
ดูโชค
ดึงเชือกมา
เอ้ยโชค
ให้แอน
ตรงไหน ดึงเชือกกลับมา
ได้ยัง
มันไปขี้หรือไปเยี่ยวน่ะ
ตัวเองมาดึง
ยก
ดึงเชือกมา บอกโยกกลับมาก่อน
น้องดึงมา
ทางไหน
เดี๋ยวดิหาตัวไม่เจอ
เนี่ย แล้วประตูทางไหน
นายมลงไปอีก นายมลงไปอีกอันนี้ เดี๋ยวตัวเอง
ดึงมาเอง ไอ้น้อยดึงมาเอง
อย่าเพิ่งมาจับเชือกไว้
ขอจับแก้มตัว
ยังไปไหนเลยอยู่ที่
โอ้น่ารักเลย ร้องไหน
หลบอยู่นั่นไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้ อย่าห้ามมาได้นะ
ได้แล้ว
สันดานไม่ดี
อุ้ย อย่าลงก็ แล้วลงตาเสียเลยนะ
ใจต้นที
ว่าหมา
เขาได้บอกมาจากไหนเนี่ย
ว่าหมา
เก็บไว้ให้หน่อย
สันดานไม่ดี
อย่าไปใกล้สายไฟ
ว่า
ดึงตัวไหนอ่ะ
ดึง เดี๋ยวมันแคะเอง
ยก
ยกมาแคะ
โอ้
เรียบร้อย
ใหญ่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซื้อไว้13,000
อย่าไปไหน
ตอนนี้มันเริ่มลงแล้วนะมันเหมือนมีมาหลายแบบ
อย่าไปไหน
ไปไหนนะ อย่าไปไหนนี่เก่ากลางเต็นท์เรียบร้อยนี่ ไปไหนกันสองเด็กๆนี่ไปไหนกันนี่
400-500เมื่อก่อนนะเที่ยวแรกๆแล้วก็ไป4,000
หืม
เฮ้ย
แต่แค่นี้
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เต็นท์เรากลางใต้ต้นมะเดื่อครับทุกคนครับนี่
ที่เข้าเหรอ
นี่
ที่เขาก็ทำอย่างนี้
ดูคลิปดูสิ น้องเข้าไป
หมามันจะเขา
เข้าไปในนอนทางน้อง
ไม่โหดไป
โผล่มา